อย่างนี้เนาะ แต่ถ้าเราไม่รักเขาที่เขาเป็นเขาอะนะ วันหนึ่งคุณก็จะไปหาคนใหม่ไปเรื่อยๆ แต่วันนี้ คนเราต้องการผู้หญิงผู้ชายต้องการคนแบบนี้เหมือนกันหมดเลย แม้กระทั่งเรื่องธุรกิจ เราต้องการคนที่ คิดบวกทัศนคติที่บวก พูดจาไพเราะเนาะรับฟัง พูดดีเข้าใจ ใช้ได้ทุกด้านเลยนะกฎแรงดึงดูดเนี่ยนะเข้าใจเรา เป็นเพื่อนที่ดีให้เรา เป็นพี่น้องที่ดีให้เรา คนเราบางทีเหมือนครูอะครูก็ไม่ได้อยากได้เงินของใครฝ่ายเดียว แต่ครูโชคดีที่ครูก็เจอคนดีๆหลายคนบางคนเขาไม่ได้อยากฟังเรื่องเราก็มี บางคนเขาเวลาเราเล่าอะไรเขาฟังเขาก็ฟังเราต่างคนก็ต่างรับฟัง ถ้าเราเป็นผู้ฟังเราจะได้เพื่อน เราจะได้เพื่อนใหม่เราจะได้ใจเพื่อนเราจะได้รู้ว่า เฮ้ยเพื่อนมันก็มีปัญหาเหมือนเรานั่นแหละ ไม่ว่าจะฐานะยังไง มันอาจจะรวยกว่าเราแต่ถ้าเขาเล่าอะไรให้เราฟัง เหมือนเรานั่งแบ่งปันคลิปเนี่ยเราเคยพูดว่าเออ มีเงินเยอะๆเนี่ยถ้าเราเก็บไว้แล้วไม่ออกมาใช้อะนะ มันความจริงค่ะถ้าวันหนึ่งเราไม่รีบใช้อะเราตายไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราจะไม่ได้ใช้เงินเราจะไม่ได้ใช้ชีวิตเลยค่ะ เราจงใช้ชีวิตนะคะตอนที่เรามีเงินได้เยอะ ใช่เราหาเงินได้เยอะเราเก็บไว้อะ ถ้าใครไม่มีเงิน ทำไม คนจนบางคนเขามีความสุข ทั้งที่เขามีเงินเท่านี้เพราะเขารู้ว่าเขาพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีค่ะ คนที่ฐานะปานกลางก็แล้วแต่แต่บางคนร่ำรวย มีเงินเยอะหาได้เยอะหาได้วันหนึ่งเยอะเหมือนน้องที่รู้จักกันเนี่ยที่เขาช่วยเหลือเราเนี่ย เขามาบ่นให้เราฟังใช่ไหมเราก็เลยว่าไม่ต้องบ่นครูบาอาจารย์ครูบอกเราบอกว่าห้ามบ่น น่าจะคิดแบบนี้นะก็เลยบอกให้สติเขาแบบนี้ทั้งๆที่เขาเรียนกับกระแตนะ กระแตอาสยามน่าจะให้ความรู้เกี่ยวกับทัศนคติที่บวก เยอะมากพอสมควร ถ้าใครติดตามกระแตเออ แต่เขาก็ยังมานั่งบ่นก็ยังนั่งไม่พอใจครูเลยบอกว่าเนี่ยให้คิดแบบนี้ วันนี้เราได้เท่านี้ใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้อีกอ่ะทำบุญบ้างไหมสวดมนต์นั่งสมาธิหรือใส่บาตรอะไรไหม เขาก็ว่าทำสวดทุกวัน พอวันหลังก็มานั่งบ่นให้ครูอีกว่า นั่งสมาธิบ่อยๆหรือบางทีครูก็ไม่ค่อยอยากจะคุยกับเขาอะเข้าใจไหม เขาไม่ให้ครูจอดครูก็ไม่จอดแล้วเพราะว่าแบบอืม พลังงานเขาก็สูงเราก็สูงเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้เกลียดนะแต่ก็ไม่ วุ่นวายกับใครอะไรเยอะแยะมากมายเพราะเราไปกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เวลาเราสวดมนต์ภาวนาเราเป็นคนที่จิตใจบริสุทธิ์แล้วอย่าพยายาม ไปรับ เรื่องราวลบจากใครมากแต่ถ้าเขามาเล่าให้เราฟังเราสามารถช่วยเพื่อนได้ด้วยการให้สติ ก็บอกเพื่อนว่าลองคิดแบบนี้ให้เราขอบคุณบอกรักสิ่งที่มี อย่างน้อยเราก็มีนะวันนี้เรามีเงินเท่านี้นะโอ้ยเก่งจังเลยสุดยอดเหมือนที่ครูแบ่งปันก่อนหน้านี้นะแต่คุณเริ่มต้นใหม่ ให้เราขอบคุณค่ะ ตัวเองขอบคุณเสื้อผ้าที่ทำให้เราสวมใส่สบาย ขอบคุณสินค้าน่ารักนะ ให้การขอบคุณนี่เป็นการอิ่มเต็มจากข้างใน ทำให้เราแบบสบายใจ นะ ก็เรียกว่านะ คำของคำสอนของพระเจ้า อ่ะเนาะ แต่ทุกครั้งทำไมเรารู้สึกเหมือนกันนะ เราก็รักเลยนะ ทุกครั้งที่เราขอบคุณ เราใช้กฎแรงดูดนะ แต่กลับสบายใจ การสวดมนต์ก็เป็นสติปัญญา เป็นคาถาที่โปรแกรมสมองเราไปด้านดี เนี่ยเราต้องระวัง ตัวเอง เราจะไม่พูดไม่ดี เราจะพูดแต่ คำพูดดีๆ ให้ตัวเองและคนอื่น ถ้าเขาเกลียดเรา เขาบ่นกลด่าเรานินทาเรา ให้เราอวยพรให้เขาค่ะ ขอให้เขามีความสุข ขอให้เขาพ้นทุกข์ ขอให้เขาโชคดี ขอให้เขามีงานมีเงินเยอะๆ แล้วทีนี้มาจุดตรงที่สินค้าก่อนค่ะ ให้เราพอใจ ในสิ่งที่เรามีค่ะทุกคนค่ะ ให้เราขอบคุณนะ ขอบคุณแฟนที่รักเราที่ไม่ทิ้งเราไปไหน ไม่ว่าเราจะสันดานยังไง เขาก็รักเรา <laughs> เออ พูดคำนี้เลย